นมัสการค่ะปู่ค่ะ
เออเจริญพรโจพารวยโอ้ยวังหันผู้จับพอถึงซื่อๆหรอกเลข <laughs> ลืมลืมที่หก
<laughs> ในตารางมีเบิดนี่ล่ะค่ะปู่
โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายแต่ว่าไปไปอุบลอยู่หรอก
เดี๋ยวนะ ไปแม่นอยู่ค่ะ
ไปหาเก้าหรือเก้าหาล่ะ
อ่า อุบลห้าเก้าเขาเป็นตัวกลับอยู่ค่ะปู่
แม่ แมนแมนผู้ใหายเก้าหาเนาะ
อันนี้ จ้ะอันนี้ก็ในตารางก็มีครบเปิดอยู่นะคะมีสี่
แมน
มีหกมีเก้าเข้าทั้งสามตัวนี่กันจับเป็นเนาะค่ะปู่เนาะ
ผู้ผู้จับพลาด <laughs> ผู้เอฟที่จับเป็นกันสิได้อยู่ที่กันจับน้ำตาราง
เนาะแม่นอยู่ค่ะปู่
แมนเอาเข้าไปเลขตารางเลยโจบัดที่นี่
แม่นค่ะอ่ะตารางยังเบิ่งง่ายดูง่ายมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะปู่อันอันเลขออกบอกเพิ่นก่อนเนาะลาวเนาะค่ะอ่าชุดชุดลาวข้ามโขงปู่เดี๋ยวถามก่อนรัฐบาลไทยนี่เป็นวันไหนปู่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
รัฐบาลไทยมื้อนี้วันที่สิบสามเนาะเป็นวันที่สิบสี่สิบสี่ตอนบ่ายได้บ่
จ้ะ ได้ค่ะปู่จ้ะ
อ่า
อ่ะก็ว่าสิบสี่ตอนบ่ายจำซอยกัน
ก็เพราะว่ามื้ออื่นนี่ล่ะวันเสาร์นี่
จ้ะเอาบัดนี้ลาวงวดที่ผ่านมาออกห้าเก้าหกสี่หกเก้าเนาะค่ะสามตัวสี่หกเก้าสองตัวล่างคือหกสี่เนาะค่ะปรากฏว่าเลขหกเก้าเนาะค่ะโอ้ยเสียดายเนาะเก้าห้าเหลืออีกแต้มเดียวเนาะค่ะเก้าหกเนาะค่ะปู่
แม่น
แต่ว่าห้าเก้าเก้าห้านี่ไปอ่าจังหวัดไปอุบลเนาะค่ะไปออกอุบลหกสี่ปู่จับสี่หนึ่งสี่สองเนาะค่ะเสียดายเก้าสี่เก้ากลับหัว <laughs> เก้ากลับหัวเป็นหกเนาะ <laughs> เลขธูปหกห้าสองเนาะค่ะมาหกตัวหนึ่งเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะงวดหน้าก็ตามใหม่เนาะค่ะปู่นี่เด้หกเก้าห้านี่แหมปู่จับหกเก้าห้าเกือบแตกสามตัวเนาะค่ะคันแม่นหกเก้าสี่ก็ได้เอ่อเป็นตัวโตดอยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
อันนี้ก็บ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเป็นธรรมดาคุณพ่อคุณแม่เอ้าบัดนี้ก็สิได้ไปต่อเนาะค่ะตามต่อของงวดวันที่สิบสามก็คือวันนี้เนาะไม่วันที่สิบสามช่วงแรกนะคะสิบเก้าตั้งแต่ปีใหม่มานี่งวดนี้ก็สิเป็นงวดที่สิบเก้าเนาะค่ะของปู่วาปีแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงก่อนที่จะไปไปไทยกับไปเพื่อนบ้านซะก่อนเนาะค่ะมื้อนี้วันศุกร์เนาะค่ะตรงกับวันที่สิบสามกุมภาหกเก้าเขียนก่อนสิได้วาดตารางให้เพิ่นเบิ่งง่ายๆแป๊บหนึ่งเด้อค่ะปู่เขียนวาดวาดอันตารางก่อนแบบว่าบ่ได้เห็นกันอยู่ต่อหน้าจั่งซี้นะก็เลยต้องบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวว่าเฮ็ดอิหยังอยู่สิว่านะ
ได้ได้
<laughs> เก่งเติบอยู่นี่เนาะ <laughs> บ่เห็นกันนี่บอกเลขกันได้นี่ถือว่าสุดยอด <laughs> นี่ค่ะ เขียนให้ง่ายๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ ดูง่ายมากเลยคันเป็นเลขตาราง นี่ค่ะ ใหญ่น้อยก็บ่ว่ากันเนาะ ตีใหญ่ตีน้อยเนี่ย เอ้า มานี่ แถวบนค่ะปู่
อ่าแถวบนในตารางมีหกมีเก้ามีศูนย์
โอ้เดี๋ยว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 ขีดลงมาอีกก่อน มันมีแถวกลางด้วยแป๊บนึง หกเก้าศูนย์
แถวสองเลขสามอยู่ใต้เลขหกเด้อ
เดี๋ยวเด้อค่ะ หกเก้าศูนย์ แถวที่สองยังก่อนค่ะปู่
แถวที่สองกับเลขสามอยู่ใต้เลขหก
จ้า
เลขสี่อยู่ใต้เลขเก้า
ค่ะ
เลขเจ็ดอยู่ใต้เลขศูนย์
ค่ะ
ตัวสุดท้ายหอยอยู่ก้นก็คืออยู่ล่างสุดก็คือเลขแปดเด้อโจ
ค่ะ
ตัวสุดท้าย
จ้ะ
แปด
วิ่งรูดตัวใดค่ะปู่
จ้ะ วิ่งลูดหกกับศูนย์โจ
วิ่งรูดหกนะคะกับศูนย์นะคะบัดนี้หลักร้อยค่ะปู่
แมน หลักร้อยเอาเก้ากับสี่
มีเก้ากับสี่เนาะค่ะ
แมน
เบิ่งตัวเน้นบัดนี้ วิ่งรูดนี่
เบิ่งง่ายอยู่ดอกคันเฮ็ดเลขตารางให้
จ้ะง่ายอยู่ค่ะปู่ปู่วิ่งรูดอันนั้นหกกับศูนย์นี่เน้นตัวใดค่ะ
เน้นไปที่หกด้วยโจ
เน้นที่หกนะคะหลักร้อยเก้ากับสี่น้ำหนักเท่ากันเนาะปู่เนาะ
น้ำหนักสำคัญหลักร้อย
จ้ะบัดนี้อันนั้นจับคู่สามตัวมีบ่ค่ะปู่
สามสามตัวเนี่ยมีอยู่หกคู่ในโจ
สามตัวมีหกคู่มาค่ะ
มีเก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์ค่ะ
เก้าหกสาม
เก้าหกสามค่ะ
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์ค่ะ
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ดค่ะ
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้าค่ะ
แล้วก็สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์ค่ะ
แมน
เดี๋ยวจะมาเน้นเนาะค่ะปูเนาะไปเอาสองตัวก่อนบัดนี้สองตัวมาค่ะ
แมน สองตัวมีหกศูนย์หกสาม
หกศูนย์หกสามค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
สามศูนย์สามสี่สามแปด
สามศูนย์สามสี่สามแปดค่ะ
สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่แปด
สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่แปดค่ะ
เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่
เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่ค่ะ
แมน
ฮะบัดนี้มาเบิ่งปูสิเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะเลขสองตัวเน้นตัวใดค่ะปู
อ่าเลขสองตัวนี่วงกลมไปที่หกศูนย์หกสาม
หกศูนย์หกสามค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
เอาเก้าสี่นี่ตัวนี้
เก้าสี่ตัวหนึ่งบ่
แมน
เอามานี่พิเศษหาดาวปู
พิเศษใส่วงกลมไปที่ใส่ใส่ดอกจันไปที่สองตัวนั่นมีหกศูนย์หกสามสี่ศูนย์
หกศูนย์หกสามแล้วก็สี่ศูนย์นะคะ นี่ค่ะ
แมน
เอา บานนี้เน้นสามตัวค่ะปู
สามตัวเน้นไปที่เก้าหกสาม
เก้าหกสามค่ะ
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์ค่ะ
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์ตัวสุดท้ายพอดี
แมน
เอาบานนี้
มีโอกาสถือกับมือนี่โจ
คิดว่าเนาะสามตัวเนาะค่ะปู
คิดว่าเข้าแท้งวดนี่
สามตัวนะปูเนาะ
แมนเอาสามตัวรถเอามันตั้งสามสายรถสามที่นั่งรถ
<laughs> จัด
มันมันหลุดไปแล้ว
บานนี้อันนั้นอุบลตัวใดปูอุบล
อุบลนี่ไปที่เก้าศูนย์ได้โจเด้อ
อุบลนะ
เก้าศูนย์ตัวบ่ได้วงเด้
จ้า
ขีดแต่เพิ่นตั้งหาก
จ้า
เก้าศูนย์เก้าศูนย์กับสามศูนย์นี่ มันชอบมาตัวเลขวันพุธไปวันศุกร์วันศุกร์นี่มันชอบมา
เจ้า อืม จ้า
มาศูนย์อยู่ข้างหน้า
นี่ค่ะ ขันบ่เบิ้ลเนาะครับพ่อ
เลขที่ศูนย์อยู่ข้างหน้ามันอุบลโลด
อ่ะอันเดียวนี้เพิ่นชอบอยากเบิ้ลแน่อยู่ดอกแต่ว่าห่างหายไปสักพักหนึ่งอ่ะเลขเบิ้ลก็ได้
แมน
อ่ะ
เออุบลเขามีสองคู่เท่านี้ล่ะมีสามศูนย์กับเก้าศูนย์ที่เขาว่าได้ผู้กลมนี่
จ้ะ ขอทวนตัวเลขนะคะปู
แมน
ปูว่าปีลาววันศุกร์รอบเย็นรอบค่ำเนาะค่ะข้ามโค้งสิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเลขในตารางเนาะค่ะมีหกเก้าศูนย์ สามสี่เจ็ด ล่างสุดกับแปดนะคะเบิ่งง่ายมากขึ้นเนาะค่ะหนึ่งในตาราง วิ่งรูดหกกับศูนย์เน้นที่หกนะคะหลักร้อยมีเก้ากับสี่นะคะน้ำหนักเท่ากัน เลขสองตัวหกศูนย์หกสามหกแปดสามศูนย์สามสี่สามแปดสี่ศูนย์สี่เจ็ด สี่แปดเก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่นะคะเน้นที่หกศูนย์หกสามสามสี่สี่ศูนย์สี่เจ็ดเก้าสี่ พิเศษดอกจันนะคะห้าดาวหกศูนย์หกสามและสี่ศูนย์ส่วนอุบลนะคะอุบลปูฝากมาที่เลขสามศูนย์และเก้าศูนย์สองคู่แล้วค่ะปู
แม่นแต่ว่าเอาเลขหกหกหกคู่นี่ที่วงกลมไว้อย่าจิ้มอย่าป๋าเด้อเอฟซีเขามาเบิ่งอ่ะ
มา
ห้ามจิ้มห้ามป๋าเอาหมดโลดเนี่ย
อืม ที่ขีดเส้นใต้ไว้นี่แม่นบ่ค่ะปู
แม่นหมู่เฮาวงกลมไว้สายของเฮานี่แหมหกคู่นี่แหม
หกศูนย์หกสามสามสี่สี่ศูนย์สี่เจ็ดเก้าสี่
แม่นแม่นห้ามจิ้มห้ามจิ้มตัวนี้เพราะว่ามักมักอยู่เพราะว่าเลขเลขมาแท้มื้อนี้บอก
จ้ะ
เอฟ ซี นะอย่าจิ้มอย่าป๋าเพราะว่าเลขเลขสิบสองคู่เฮาคัดมาหกคู่นี่ จะไปเอาตัดตัวเนี่ยหลายก็เอาหมดทั้งหกคู่ก็ได้ ส่วนมากมันออกมันจะออกตัวตรง ฉะนั้นเขามาเบิ่งเฮากับพิจารณาเบิ่งเอา คันปลาตัวนึงเขาว่าโอ้ยซื้อบ่เหมือนดอก ก็สิว่าเสียดายน้ำก้น อ่า
สามตัวนะคะมีเก้าหกศูนย์เก้าหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สี่เจ็ดสี่สี่เก้าสี่หกศูนย์ปูเน้นไหนที่เก้าหกสามและเก้าสี่ศูนย์และสี่หกศูนย์สามชุดนะคะปู
แม่น
ฟัน
มักคักกะ
ฟันไหนจักชุดนะคะปูดอกจันคู่เดียวมั้งกันนะ
มักคักคัก ผู้เดียวไปเอาจัดไปได้หกสามโจ
เก้าหกสามบ่จ้ะ
แม่นสามตัวเก้าหกสามแล้วก็สองตัวกับหกสามมันละ
จ้ะ
เน้นสุดๆเลยเด้นี่ของปูเลยนี่
จ้ะ
งบหน่อยที่สุดที่ใส่อัดตัวเดียวเลย
<laughs> อันนี้แนวทางนะคะปูให้เป็นแนวทาง <laughs> แนวทางนะคะคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ชอบก็ตามนะคะบ่ชอบก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินตามเบิ่งก่อนนะคะดูเบิ่งแนวทางเป็นก่อนก็ได้ใครเข้ามาใหม่เนาะคนที่เข้ามาใหม่ งวดที่แล้วก็
แม่นผู้ผู้ใดจับจับจับคู่เป็นก็จับเอาในตารางก็ได้ปูบ่แพงดอกจับเอาโลด
งวดที่แล้ว <laughs> โอ้
<laughs> จับแม่นกว่าปู
ย น่าจะล่างดิปู
แม่นถือว่าแบ่งปันให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนล่ะที่เขามาเบิ่งช่องโจพารวยบ่แพงดอกสูตรนะเบิ่งเอาโลด
<laughs> นี่ค่ะ แต่ว่าก็มาเบิดอยู่ว่างั้นก็ได้เนาะค่ะปู่เสียดายเนาะโอ้ยบ่ได้จับใส่กันเนาะ
เสียดายจับบ่บ่ฮอด แต่ว่าปู่ก็ได้กาแฟแน่อยู่ดอก
อ๋อ
<laughs> ได้
มีผู้ให้กาแฟอยู่แม่นบ่
แม่น
เออเอา <laughs> ขออนุโมทนา
มันลอยไปสี่หกกันเด้ <laughs> ตัวสุดท้าย
อ๋อ ขออนุนะโมนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะปู่ค่ะ เนาะ
อ่าสาธุสาธุสุดท้ายนี่ก็ญาติโยมจะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อก็มาเบิ่งช่องช่องโจพารวยก็ได้มื้อแลงก็เตรียมเฮโลดหวังว่าเลขปู่
ค่ะ
วาปีสิเข้าอยู่ดอกมื้อแลงอ่ะ
ค่ะ
อ่าสุดท้ายนี่ก็ขอเจริญพร
ค่ะปู่กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ
อ่าเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่ ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะของปู่วาปีด่วนๆเลยเนาะผู้ใดชื่นชอบแนวทางปู่ก็มาแล้วทั้งอุบลอุดร ขอนแก่นสารคาม จัดให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่รับชมรับเบิง ใครที่เข้ามารับเบิงแล้วเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้แตกสามตัวสองตัวข้ามโขงไปลาวมื้อแลงขอให้โชคดีร่ำรวยซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ